สวัสดีครับ กมลการช่างลำลูกกานะครับ ผลิตชุดคิดสตาร์ทของคูโบต้า-ยันม่าร์นะครับ ผลิตได้ 45 รุ่น ลูกค้าสนใจรุ่นไหนก็ติดต่อเข้ามา ก็จะมีให้อย่างที่เห็นนี่นะครับ จะมีเป็นไดสตาร์ท จัดเป็นชุดให้ มีขายึดไดให้ มีเป็น ชุดกุญแจสตาร์ทแบบนี้นะครับ มีสายไฟให้เอาไปต่อง่ายๆ ต่อเสร็จ ใช้ได้เลย มีสายไฟแค่2เส้น3เส้นแค่นั้นเอง ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ต่อได้นะครับ แล้วก็ในชุดนี้ก็จะมีเป็น ประแจสำหรับขันโมเล่นะ ขันโมเล่ แบบนี้นะ เวลาถอดออกนะมันเอาอะไรถอดก็ได้ แต่ตอนใส่เนี่ยมันต้องเอาดีๆหน่อย ขันให้มันแน่นก็จะแถมอันนี้ให้ ก็จะมีสายแบตเตอรี่ให้ มีขั้วแบตให้ แล้วก็มียางกันช็อตให้นะครับ ในชุดก็จัดให้เป็นชุดๆแบบนี้ มีเสื้อ แถมให้เอาไปใส่เล่นสวยๆอย่างนี้นะ แล้วก็ บางท่าน อัดเฟืองไม่เป็น ทำเฟืองไม่ได้ ก็ส่งอย่างนี้ ส่งห่อแบบนี้ส่งมา เดี๋ยวจะอัดเฟืองให้นะครับ อัดให้ฟรีด้วยนะครับ ซื้อชุดสตาร์ท 1ชุด ซื้อชุดสตาร์ท1ชุด แถมอัดเฟืองให้ฟรี ส่งกลับให้ แล้วก็ไปเก็บเงินที่ปลายทางเลย ท่านใดสนใจก็สั่งกันเข้ามานะครับ ตามที่อยู่ที่ ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ พร้อมทั้งมีเบอร์โทรให้ด้วยก็โทรมาคุยกันก่อน อันไหนไม่เข้าใจโทรมาถามได้นะครับ ขอบคุณครับ